สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเป็นหนึ่งในหลายสโมสรที่ได้รับแจ้งถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวคิงส์ลีย์โกมอง ปีกชาวฝรั่งเศสในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ เนื่องจากไบเยิร์นมิวนิกกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการมาถึงของไมเคิลโอลิเซ่จากคริสตัลพาเลซนั่นทำให้อนาคตของโกมองในวัย 28 ปี ซึ่งคว้าแชมป์ลีกมาแล้วถึง 11 สมัย ในอาชีพการค้าแข้งของเขากับสโมสรเยอรมัน ไม่แน่นอนขึ้นมานะฮะ โกมองเป็นบุคคลสำคัญในชัยชนะของไบเยิร์นมิวนิกเหนือปารีสแซงต์แชร์แมงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อ 4 ปีก่อน พบว่าบทบาทของเขาลดลงภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิลเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เนื่องจากเขาลงเล่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันไปเพียงแค่ 15 เกม และการบาดเจ็บทำให้เขาลงเล่นน้อยลงด้วย ตอนนี้การไล่ล่าโอลิเซ่ของไบเยิร์นมิวนิกรวมถึงความพยายามที่จะผูกมัดเลรอยซาเน่ด้วยสัญญาฉบับใหม่ และการก้าวขึ้นมาของจามาร์มูเซล่า ได้ผลักดันให้ปีกชาวฝรั่งเศสในวัย 28 ปี รายนี้หลุดจากตัวเลือกแรกๆ มีลิเวอร์พูล อาร์เซนอล และเชลซีเตรียมพร้อม ตามการรายงานของ HICT ตัวแทนของทีมยักษ์ใหญ่แห่งแคว้นบาวาเรีย ได้ติดต่อสโมสรในพรีเมียร์ลีกหลายทีม ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเป็นลิเวอร์พูล อาร์เซนอล และเชลซี เกี่ยวกับการย้ายทีมที่มีศักยภาพของโกมอง ความสนใจของบาเยิร์นในการขายโกมองยังคงดึงดูดความสนใจของบาร์เซโลนาและปารีสแซงต์แชร์แมงแม้ว่าทั้งสองสโมสรไม่น่าจะสามารถไล่ล่าผู้เล่นรายนี้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ตาม อย่างไรก็ตามนะครับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกและกุนซือคนใหม่อย่างวินเซนต์ กอมปานีก็อาจพิจารณาข้อเสนอจากลีกในซาอุดิอาระเบียที่มีทีมสนใจ โดยมีสโมสรต่างๆ เต็มใจที่จ่ายค่าตัวถึง 50 ล้านปอนด์ในดีลของคลิงสลีย์โกมองอีกด้วย อย่างไรก็ตามยังไม่แน่ชัดว่าโกมองจะสนใจว่าจะไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบีย หรือจะอยู่ในยุโรปต่อในอาชีพการค้าแข่งของเขาหรือไม่ ส่วนประวัติอาการบาดเจ็บนะฮะ อย่างไรก็ตาม แม้จะมีประวัติอาการบาดเจ็บ รวมถึงการพลาดลงเล่น 21 เกมในฤดูกาลที่แล้ว และเคยพิจารณาเลิกเล่นเมื่อตอนอายุ 22 ปีมาแล้ว แต่โกมองก็ยังคงได้รับการยกย่องอย่างสูง และปัจจุบันยังอยู่ในเยอรมนีในฐานะส่วนหนึ่งของทีมชาติฝรั่งเศสสำหรับการแข่งขันศึกยูโร 2024 อดีตปีกของปารีสแซงต์แชร์แมงและยูเวนตุสซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งสองฝั่งของแนวรุกทำได้ 63 ประตูและ 66 แอสซิสต์ตอนนี้ในขณะที่สโมสรชั้นนำมากมายกำลังพิจารณาตัวเลือกในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ความพร้อมของโกมองถือเป็นโอกาสที่น่าสนใจ ไม่ว่าสโมสรใดจะยอมลงทุนกับผู้เล่นที่มีประวัติอาการบาดเจ็บเช่นนี้หรือไม่ นั่นยังคงต้องรอดูกันต่อไปสำหรับณตอนนี้อนาคตของคลิงสลีย์โกมองยังไม่แน่นอน เนื่องจากการปรับปรุงทีมของไบเยิร์นมิวนิกยังคงดำเนินต่อไป ลิเวอร์พูลกำลังเล็งคว้าตัวกองหน้า100 ล้านปอนด์แต่เจ้าตัวยังไม่รีบร้อนขอโฟกัสในศึกยูโร 2024 ก่อน หลังมีข่าวว่าอาร์เนอ สล็อตกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับสนใจดึงตัวกองหน้าคนใหม่คนนี้ไปร่วมทีม เจ้าตัวก็ออกมาบอกนะครับกำลังตัดสินใจเรื่องอนาคตหลังจากจบศึกยูโร 2024 ตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่มีการซื้อผู้เล่นตัวใหม่เข้ามาสู่ทีมเลยนะฮะเพราะอาร์เนอ สล็อตเพิ่งรับช่วงต่อทีมที่แข็งแกร่งจากเจอร์เก้นคล็อปแต่อาจจะมีการเสริมทัพบ้างโดยเฉพาะตำแหน่งปีก โมซาลาห์ยังคงเป็นตัวหลักในแนวรุกอย่างแน่นอน แต่ตำแหน่งปีกอีกฝั่งอาจมีการเปลี่ยนแปลงลิเวอร์พูลอาจจะมองหาตัวแทนหลุยส์ ดิอาซเอาไว้แม้ว่าเจ้าตัวเพิ่งจะโชว์ฟอร์มแจ่มในเกมที่โคลอมเบียเอาชนะปารากวัยได้ก็ตาม โดยมีข่าวลือว่าลิเวอร์พูลกำลังสนใจคาวิชา คาวาลัสเกเลียดาวเตะจากทีมนาโปลี คาวาลัสเกเลียนะครับจะตัดสินอนาคตของตัวเองหลังจบศึกยูโร 2024 คาวาลัสเกเลียนะฮะเพิ่งโชว์ฟอร์มเทพพาทีมชาติจอร์เจียเอาชนะทีมชาติโปรตุเกสได้ในศึกยูโร 2024 โดยย้ำเตือนทุกคนว่าเขามีดีแค่ไหน สไตล์การเล่นของคาวาลัสเกเลียนั้นน่าจะเข้าระบบใหม่ของลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของอาร์เนอ สล็อตที่เน้นเกมรุกริมเส้น อย่างไรก็ตามเมื่อถูกถามถึงอนาคตเจ้าตัวก็ยังไม่ฟันธงแม้จะบอกว่ารักและเคารพนาโปลีก็ตาม คาวาลัสเกเลียนะครับบอกว่าจะตัดสินใจเรื่องอนาคตของตัวเองหลังจากจบศึกยูโร 2024 ตอนนี้ขอโฟกัสกับเกมที่จะเจอกับสเปนก่อนในรอบ 16 ทีมสุดท้ายถ้าจอร์เจียสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ชนะสเปนได้ก็อาจเป็นแรงจูงใจให้คาวาลัสเกเลียอยู่กับนาโปลีต่อไปก็เป็นไปได้โดยลิเวอร์พูลอาจจะต้องลังเลว่าจะทุ่มเงินถึง100 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้าหากคาวาลัสเกเลียตัดสินใจย้ายทีมก็อาจกลายเป็นสตาร์คนใหม่ในยุคของอาร์เนอ สล็อตที่ลิเวอร์พูลก็เป็นไปได้ โจนกาเซียคือใครนะฮะผู้รักษาประตูเนื้อหอมที่ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลอยากจะได้ตัว โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลกำลังเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับโจนกาเซียนายทวารดาวรุ่งจากเอสปันยอนที่กำลังตกเป็นเป้าหมาย ของลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลรวมทั้งเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวแค่ 25 ล้านยูโรประมาณ 940 ล้านบาทเขาถูกจับตามองว่าอาจจะย้ายไปอาร์เซนอลในเร็วๆนี้ กาเซียแจ้งเกิดได้ยังไงกาเซียเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังตั้งแต่เด็กๆกับสโมสร FC Dams และ CE โมเลเซนาก่อนที่จะเข้าร่วมทีมเยาวชนของเอสปอนยอนในปี 2006 หลังจากนั้น 3 ปีเขาก็ได้ขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ครั้งแรกในช่วงปลายปี 2019 แต่เพิ่งได้ลงเล่นในศึกลาลิกาสเปนจริงๆ จังๆ ก็เมื่อเดือนมีนาคมปีนี้เอง โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเก็บคลีนชีตไป 7 เกมจากทั้งหมด 13 เกมพาทีมเลื่อนชั้นกลับคืนสู่ลาลิกาสเปนได้สำเร็จนะครับ แล้วกาเซียว่ายังไงกาเซียดูจะแฮปปี้กับเอสปันยอนเขาขอขอบคุณแฟนๆที่เขาสนับสนุนเขาและบอกว่าเขาจะขอทุ่มเทให้กับทีมต่อไปแถมยังติดทีมชาติสเปนไปแข่งโอลิมปิก 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสอีกด้วยคงต้องรอดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วกาเซียจะเลือกย้ายไปทีมไหนกันแน่ สถิติที่น่าสนใจนะครับกาเซียเซฟลูกยิงได้ถึง 82.5% แถมยังรับลูกกลางอากาศได้เฉลี่ยละ 2.14 ครั้งต่อเกม ถือว่าเหนือกว่าดาบิดรายาผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลด้วยซ้ำแม้จะลงเล่นไป 21 นัด แต่กาเซียเสียไปแค่ 8 ลูกเท่านั้นเอง ไมเคิลโอเว่นนะครับอดีตกองหน้าชื่อดังของลิเวอร์พูลเริ่มมีความกังวลว่าดาร์วิน นูนเญซกองหน้าในวัย 25 ปี อาจจะยังไม่สามารถพัฒนาศักยภาพสูงสุดของตัวเองออกมาได้ แม้จะยิงไปแล้ว 15 ลูกในฤดูกาลแรก และ 18 ลูกในฤดูกาลล่าสุดนะครับไมเคิลโอเว่นไม่คิดว่าฤดูกาลหน้าจะเป็นโอกาสสุดท้ายของนูนเญซที่จะพิสูจน์ตัวเองในถิ่นแอนฟิลด์แต่เขาก็ยอมรับว่านักเตะทีมชาติอุรุกวัยอาจจะพัฒนาไปได้ไม่ได้ไกลมากกว่านี้แล้ว ตอนที่ผมเห็นเขาครั้งแรกผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่ดิบมากๆนะแต่ผมคาดหวังว่าเขาจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เพราะเขาเป็นนักเตะอายุยังน้อยอยู่ โอเว่นกล่าว แต่ตอนนี้เขาอายุ 25 ปีแล้วนะครับ ถ้าเขายังไม่พัฒนาขึ้นอีก ผมก็คงยอมรับว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่นะตอนนี้ก็คือสิ่งที่เขาจะเป็นตลอดไป เกี่ยวกับการแต่งตั้งอาร์เนอ สล็อตเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูล โอเว่นมองว่าเป็นเรื่องยากสำหรับสล็อตที่จะทำผลงานได้เทียบเท่ากับเจอร์เก้นคล็อปความคาดหวังก็คือความท้าทายที่สำคัญที่สุด โอเว่นกล่าว คุณเข้ามาคุมทีมที่ไม่มีที่ว่างสำหรับความผิดพลาดสล็อตต้องเจอกับแรงกดดันมหาศาล เขาต้องเจอกับความท้าทายทุกครั้งที่เขาหันไปทางไหน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 27 มิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ